หลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น ชื่อเสียงของแนนในมหาลัย กลายเป็นสิ่งที่ผู้คนกล่าวขานมากมายในทางลบ เมื่อมาถึงบ้านแนนเข้าไปกราบแม่ด้วยความรู้สึกผิดพร้อมน้ำตาที่ไหลออกมาจากหัวใจ แม่ให้อภัยลูกด้วยความรัก แต่ในใจของแม่ยังหวั่นเกรงอยู่ว่า ลูกสาวของตนอาจจะไม่ละทิ้งความทะเยอทะยานอันเกินตัวของเธอได้ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน แม้ว่าภายนอกของแนนจะพยายามทำตัวปกติ ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานช่วยแม่ แต่ภายในจิตใจนั้น ความอยากได้อยากมี มันยังก่อกวนเธออยู่ไม่จาง และในวันหนึ่ง ในขณะที่เธอทำความสะอาดในคฤหาสน์หลังเดิม สายตาของแนนก็เหลือบไปเห็น ตู้เก็บเครื่องเพชรที่เปิดแง้มไว้เล็กน้อย ความโลภเล่นวูบวาบวูบวาบในหัวใจของเธออีกครั้ง เธอรู้ดีว่าถ้าขโมยแบบเดิมคงถูกจับได้อีก เธอจึงเริ่มคิดหาวิธีใหม่ แนนเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบ เธอแอบถ่ายภาพกุญแจห้องด้วยโทรศัพท์เพื่อนำไปพิมพ์กุญแจปลอมขึ้นมา แล้วเธอก็รอจังหวะอันเหมาะสมเพื่อทำการขโมยอีกครั้ง คืนหนึ่ง แนนแต่งกายมิดชิดย่องกลับเข้าไปในห้องเก็บเพชรยามดึกใช้กุญแจปลอม แล้วเปิดตู้เครื่องเก็บเพชรมือเธอสั่นด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัว แต่ในที่สุดเธอก็กวาดเอาเครื่องเพชรใส่ถุงที่เตรียมมาได้สำเร็จแต่หนึ่งสิ่งที่เธอไม่รู้คือบ้านหลังนี้เพิ่งติดระบบกันขโมยใหม่เพียงไม่นานเสียงสัญญาณกันขโมยก็ดังขึ้น พร้อมไฟสีแดงทั่วบ้านเหมือนอยู่ในนรก และในที่สุดเจ้าของคฤหาสน์ก็ตื่นมาเห็นแนนคาหนังคาเขา และในไม่ช้าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงบ้าน ได้จับกุมตัวแนนไปโรงพัก เธอไม่สามารถปฏิเสธอีกต่อไปได้ คนภายในบ้านต่างเต็มไปด้วยความผิดหวัง แม่ของแนนเองก็แทบจะทรุดลงด้วยความเสียใจ เมื่อเห็นลูกสาวเลือกเดินซ้ำรอยเดิม ทั้งที่เพิ่งได้รับโอกาสใหม่มาไม่นาน แนนหญิงสาววัย สิบเก้า ปีคนสวย ถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะครั้งนี้ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้อีกต่อไปแล้ว เป็นไงกันบ้างล่ะครับ ละครเรื่องนี้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ชอบหรือไม่ชอบ ถ้าชอบฝากติดตามเรื่องต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าชอบในเรื่องนี้อาจจะมี อี พี ต่อไป หลังจากแนนรับใช้โทษเสร็จเขาจะเป็นเช่นไร ติดตามชมต่อไปครับ